คนถามพี่ปลาวูพี่ปลาคะตอนนี้ผักแพงหมูแพงอะไรก็แพงไปหมด บ้านหนูปลูกตำลึงไว้รอบริมรั้วเลย พี่ปลามันมีประโยชน์อย่างไร วันนี้ หลังจากฟังคลิปนี้จบ คุณจะได้คำตอบเลยว่าตำลึงตำลึงมันสุดยอดอย่างไร และอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และช่อง YouTube ใหม่คือช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยตำลึงตำลึงตำลึงมีประโยชน์อย่างไรตำลึงอาจดูเป็นผักที่เราไม่รู้สึกพิเศษอะไรมากเพราะเห็นบ่อยจนคุ้นชินไปเลยแล้วเรารู้สึกว่าเป็นเพียงผักธรรมดาชนิดหนึ่งเท่านั้น วันนี้ พี่ปลานำในเรื่องของตำลึงมาให้ทราบกันเลยแล้วเราจะบอกว่าโอ้โห ตำลึงประกอบไปด้วยโปรตีนเส้นใยอาหารวิตามินนานาชนิดและก็เกลือแร่หลากหลายเช่นแคลเซียมฟอสฟอรัสไนอาซีนโดยเฉพาะเบต้าแคโรทีนในตำลึงสูงกว่าฟักทองแล้วก็มันเทศ นอกจากนี้ ตำลึงยังมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรที่ช่วยรักษาและป้องกันโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรรพคุณเด่นทางยาที่เราจะได้จากตำลึงก็คือ การช่วยรักษาโรคเบาหวานและลดน้ำตาลในเลือดได้ดีมาก มีการศึกษาพบว่าตำลึงมีคุณสมบัติสามารถช่วยลดน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยโรคเบาหวานได้โอ้โหสุดยอดเลย และที่บอกเลยว่าช่วยบำรุงสายตาลดอาการตาฝ้าหรือตาช้ำแดงและยังใช้เป็นอาหารเสริมให้แก่คนทุกเพศทุกวัยได้ แทบไม่น่าเชื่อเลยว่าตำลึงที่เรามองเป็นผักธรรมดา ที่ชอบขึ้นตามริมรั้วนั้นจะมีคุณค่าของสารอาหาร แล้วก็มีประโยชน์มากมายซึ่งอยู่ใกล้ตัวเรามากๆแต่ถ้าจะให้เชื่อเต็มร้อยเราต้องกินตำลึงบ่อยๆเราจะพบว่าตำลึงดีดีและดีมากอย่างไรคราวนี้เรามาดูประโยชน์ของตำลึงว่ามีอะไรบ้างหนึ่ง ตำลึงมีคุณค่าทางอาหารสูงอ้าวแล้วมันเป็นยังไงล่ะตำลึงมีคุณค่าทางอาหารสูงจึงมีประโยชน์ต่อคนทุกวัยโดยเฉพาะคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์หรือเพิ่งคลอด รวมถึงทารกที่ต้องการสารอาหารอย่างครบถ้วนเพื่อเข้าไปช่วยบำรุงร่างกายจะช่วยให้คุณแม่มีน้ำนมมากพอสำหรับทารกทำให้ทารกได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์อย่างเต็มที่ สอง ตำลึงพี่ปลาอยากจะบอกว่าเป็นแหล่งของวิตามิน บี สาม ซึ่งจะช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูมีน้ำมีนวลหากใครที่มีปัญหาของผิวแห้งก็จะทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นเปล่งปลั่งผิวพรรณผ่องใสและช่วยซ่อมแซมสร้างเนื้อเยื่อในร่างกาย สาม ตำลึงอุดมไปด้วยแคลเซียมแคลเซียมแคลเซียมซึ่งเรียกว่ามีประโยชน์มากมายแล้วมีประโยชน์อย่างไรล่ะพี่ปราณจะมาเล่าให้ฟังตำลึงอุดมไปด้วยแคลเซียมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรงซึ่งมีมากพอๆกับนมสดและเป็นแร่ธาตุที่มีความจำเป็นต่อทุกคน ยิ่งคนสูงวัยและในผู้หญิงที่ต้องการแคลเซียมอย่างสม่ำเสมอ เพราะจะช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนและกระดูกไม่แตกหักง่ายด้วย สี่ ประโยชน์ของตำลึงที่เรียกว่ามีวิตามินเอสูง ซึ่งมีบทบาทสำคัญช่วยในการบำรุงและรักษาสายตา เหมาะกับผู้ป่วยที่มีอาการตามัว เพราะอะไรเหรอ เพราะว่าถ้าเราขาดวิตามินเอ รวมถึงผู้ที่อยู่นั่งหน้าคอมนานๆ ป้องกันจอประสาทตาเสื่อม แก้อาการตาฝ้า ทำให้สายตาเป็นปกติ ช่วยให้ปรับสภาพสายตาได้ดีในที่มืด สามารถมองเห็นได้ชัดในที่มืด และป้องกันโรคตาบอดในเวลากลางคืนด้วย ข้อห้า ตำลึงมีส่วนช่วยในการรักษาโรคเบาหวานและจริงไหม มีคำตอบ จากหลายการศึกษาพบว่าตำลึงจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ทำให้น้ำตาลอยู่ในระดับคงที่ และในสมัยก่อนก็ได้มีการนำตำลึงมาใช้เพื่อรักษาโรคเบาหวานด้วย ตำลึงจึงเปรียบเสมือนยารักษาเบาหวานมานานหลายร้อยปีทีเดียว โอ้โห วันนี้รีบไปเด็ดตำลึงมาทำแกงจืดตำลึงเลยนะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์จริงๆ ข้อที่หก สรรพคุณของตำลึงเรียกว่าตำลึงมีฤทธิ์ช่วยในการบำรุงเลือด และที่สำคัญป้องกันโรคโลหิตจาง เพิ่มการไหลเวียนของโลหิต ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายของเราไม่อ่อนเพลียง่าย ระบบการทำงานภายในร่างกายสามารถทำงานได้ดีขึ้น มีเรี่ยวแรงในการทำกิจกรรมต่างๆได้เป็นอย่างดี เจ็ด ตำลึงมีสารต้านอนุมูลอิสระ เอาแล้วไม่มีประโยชน์อะไรล่ะพี่ปลาก็มีประโยชน์ต่อการช่วยป้องกันความเสื่อมของเซลล์ต่างๆภายในร่างกาย ช่วยชะลอความชราได้ดี และสามารถป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง โดยจะช่วยขับสารพิษที่เป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดมะเร็งได้ ข้อที่แปด ตำลึงมีเส้นใยอาหารมากมายนี่เป็นข้อที่ดีดีและดีมากช่วยในเรื่องของการขับถ่าย ทำให้เราไม่มีปัญหาท้องผูกหรือเรียกว่าขับถ่ายลำบาก ตำลึงที่เรียกว่ามีเส้นใยอาหารที่จะช่วยในการขับถ่ายเป็นปกติ ลดความเสี่ยงที่จะเกิดอาการท้องผูก ป้องกันโรคริดสีดวงทวาร ช่วยระบายท้อง ขับสารพิษออกจากลำไส้ได้ และยังเหมาะกับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนัก ข้อที่เก้า ตำลึงมีส่วนช่วยบำรุงหัวใจ สามารถป้องกันอาการของโรคหัวใจขาดเลือด รวมทั้งช่วยป้องกันอาการเกิดอัมพาตด้วย เยี่ยมจริงๆ ข้อสิบ ตำลึงมีฤทธิ์ในการช่วยแก้พิษไข้ลดไข้ ช่วยแก้ร้อนใน บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ แก้อาการอาเจียน และร่วมในเรื่องของแก้อาการคัน และการอักเสบจากพิษแมลงสัตว์กัดต่อย โอ้โห ประโยชน์ตำลึงมีมากมาย พี่ปลาอยากจะบอกว่า พี่ปลามีเรื่องเล่า สมัยก่อนนะคะ ที่บ้านเนี่ยจะมีเนื้อที่ก็มีตำลึงเกิดขึ้นที่รั้วมากมาย รู้ไหมคะ การที่ตำลึงหลายคนไปทำแกงจืดหมูสับ แต่ที่บ้านเนี่ยจะไม่ทำอย่างนั้น ทำอะไรรู้ไหม เรียกว่าตำลึงผัดไฟแดง เหมือนกับผักบุ้งเลยค่ะ วิธีการไม่ยากเลย เราก็ตีกระเทียมพริกขี้หนู เรียกว่าไม่ต้องมาก เราไม่เอาเผ็ดมากตี แล้วก็พอน้ำมันร้อนๆ เชื่อไหมคะว่าเราหมูสับนิดน้อยอะลงไปผัดคู่กับกระเทียมแล้วก็พริก มันหอมมากเลย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอา ผักตำลึงลงไป แต่ว่าต้องเด็ดเยอะนะคะ เราเอาแต่ยอดอ่อนๆ เพราะขึ้นเยอะมาก แล้วสมัยก่อนคงคงทานกันจนเบื่อ ก็ไปผัด โอ้โห ลงไปร้อนๆ ใส่น้ำมันหอย ปรุงด้วยซอสปรุงรส ใส่น้ำตาลนิดนึง เพราะที่บ้านไม่ทานผงชูรส ออกมานี่สุดยอดมากเดี๋ยวนี้นะคะ ยิ่งในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันหลายตังเลยนะตำลึง ตอนนี้เรามาดูเลย ตำลึงมันมีประโยชน์อีกมากมาย เรามาดูกันต่อซิว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง ข้อถัดมาข้อสิบเอ็ด ตำลึงมีประโยชน์ที่ใช้แทนผงชูรสแน่นอนเลย เราจะบอกได้ก่อนกันเลยว่าการนำตำลึงทั้งแก่ทั้งอ่อนใส่ลงไปในหม้อต้มน้ำซุปต่างๆ จะให้รสชาติที่หวานกลมกล่อมเหมือนกับใส่ผงชูรสลงไป อาแกงจืดตำลึงถึงได้อร่อยมาก อย่าลืม นอกจากจะเราสามารถหาซื้อผักหรือมองผักจากตำลึงมาใช้ปรุงอาหารแล้ว เรายังสามารถนำตำลึงมาทำอาหารได้หลากหลายอีก เช่น เป็นผักจิ้ม ใส่น้ำแกงจืด แกงเลียง หรือใส่ในก๋วยเตี๋ยวก็ให้รสชาติที่อร่อย เราจะได้รับประโยชน์มากมายจากตำลึง ถึงตอนนี้แล้ว พี่ปลาอยากจะบอกว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ ผักรอบรั้วผักริมรั้วที่เราเคยอาจจะเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์ที่แท้มันมีประโยชน์มากมาย ตำลึงคือหนึ่งในนั้น อย่าลืม แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ เพื่อที่จะได้เตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชียร์พี่ปลานะคะ